What the fuck นี่เหรอ โอ้ยบุทึกหาเด็กเขา เขานี่คือเก้า
โอ้เขาหูนี่สัมภาเลย
เรียบร้อยอิสปาราเฮ
ไปเรียกไป
กว่าลากไว้ จี้บอกเข้าซ้ำอ๋อเรียบร้อยแล้วสินะ อ่ะโอเคโอ้โห ว่าแล้วนี่นะโยกๆเลยแม่ ปุ๊บเอาไปไหว ว้าพูด สบายดีทุกคน หลังจากที่เรา คนไม้ตัวนี้ออกเนาะมื้อนี้ ได้หนูประมาณสี่สิบปลายตัวทุกคน สี่สิบปลายตัวเนาะขุดในหูได้ ไล่ออกมาตอนนี้หมูก็ มาแง่อยู่นี่อีก ทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นเบิ่งกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมารับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันเอาเอาเสียมทับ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 หญ้าแถวนี้ไหมโมโมแถวนี้เพราะว่ามันจะ จะได้เห็นโอเคนั่นแหละ เราก็มีม้าสองตัวเนาะ อันนี้คือ เจ้าเจ้าลายอันนี้คือเจ้าแดง มาโอเคทุกคน มาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ เจ้าลายเห็นละ ไปลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง คันมันออกมาทางนั้น แน่นอนบ่เห็น ออกไปทางนั้น มาโอเค ว่าแล้วว่าแล้วบ่เห็น มาพี่แล้วมาพี่แล้วมาพี่แล้วเข้านี่เข้านี่เข้านี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
บาร์โตบาร์โต
บาร์โต ซ่องโตเนาะบาร์โตแปลว่าซ่องโตทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ยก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 เลยแม่วันนี้นะยกยกเลยแม่ ปุ๊บเอาไปไหว ว้าพูด โอ้อยู่อ่านแล้วตานะตายแล้วตา โอ้ตาอันตราย ปอเล่นเข้านี่คือเก่าโอ้ตัวนี้ยาวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวฟาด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 ไปไหมฟาดไปไหม ฟาดมาฟาดมาฟาดมาทางนี้ก่อน เอออยู่อ่านเนาะ โอ้ตัวนี้ยาวก็ทุกคน เหยียบนู่เล่นเทมเห็น โอเคโอเค พอ เสียใจสุดตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเข้านี่แล้ว เดี๋ยวได้จังหน่อยเรามามาบนนี้อีกเออจังหน่อยมาแถวนี้แหละ ไป ไปไป เดี๋ยวมันเข้านี่เข้านี่ต้องอยู่ทางลุ่มพี่บ่อยู่แล้วทางถึงนะ มาโอเคเนาะ มันมีหูอยู่นะ ทับเลยทับเลย ทับเลย ไม่ต้องห่วงสัน ยกออกบ่ยกออกวะแม่ ดึงดึงช่างกระซีออก ดึงดึงถึงนะเออ
บาดหนึ่ง
ได้ปะ มันน่าจะมันมันน่าจะอยู่ในในนี้อีก น่าจะอยู่ในนี้อีก อ๋อ มันมีหูมันมีหูในนี้นะ โอเค
อ๋อตัว ปลาส้มเลย
อืมเอาไว้ไกลๆเลยตัวนี้ ระวังเบิ่งเบิ่งทางถึงเด้อเด้อเบิ่งทางถึงเด้อ ปอถูกมันเฮ็ด อย่างมือมือเลยนี่ อย่างมือมือนี่ ปอ ถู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  เขี่ยออกเขี่ยออกเขี่ยออกระวังระวัง เขี่ยออกเขี่ยออกเออ เออ
พวกนี้เลย
เมื่อกี้เมื่อกี้มันออกจากตัวเมื่อกี้
ส้ม
สองตัวแล้ว
ส้มตัวเลย
โอเค สองตัวเนาะมันยังอยู่ลุ่ม ยังมีอยู่มันดมยังยังมีอยู่
อ๋อตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้เนาะ
อืม เนี่ยนะมันอีกคาบลูกมันออกมาแล้ว
ไปเลย
แล้วก็อยู่ลุ่มฮั่น
ไปเลยเขานี่เลย
อะไรมานี่มานี่
เฮ้ย
อี ละละ อ๋อนี่ โอ้มันอยู่ในในไม้ตัวนี้แหละ ละละ เอา ทับทับทับเลยแบบเมื่อกี้นะ เจาะเจาะเจาะ ตัว ออกมาแน่นอน ออกมาแน่นอน ทางเด้อ ออกมาแน่นอน ออกมา ออกมาแน่นอน ออกมาแน่นอน อืมอืม โอ้ห่างบนนี้ห่างบนนี้ห่างบนนี้ ห่างบนนี้ มามามา แทงมาแทงมาแทงมา แทงมาแทงมา แทงมา
เรียกพันถึงแล้วเนาะ
แทงมาแทงมา แทงมาแทงมา หูหูหูอีถึงหูอีถึงหู เออ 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 อ๋อมีแน่นอนกัน มีแน่นอนแน่ มีแน่นอนแน่ หูอยู่นั่นแหละหูอยู่นั่นแหละมันใคร เคลียร์ออกมาเมื่อกี้ จากมาแลนเนาะมาแลนกลายเป็นมานู่แล้วตอนนี้ งัดงัดแถวนี้แม่งัดงัดแถวนี้แม่ นั่นแหละมาอีกแล้ว มันน่าจะมีหูทางในนี่นะสุดยอดสุดยอดอ๋อนี่ มันตรงตรงอยู่อันก้นตัวนี้ตรงอยู่ก้นตัวนี้นะตัวตัวลุ่มตัวลุ่มสุดตัวลุ่มสุดนี่นะ นี่ความแปลนคนอ๋อเถอะเถอะเถอะ มาลุย ปาระเฮ แทงทางนั้นมาไปไล่ไล่ทางนี้
ครับ
ทางนั้นมาทางนั้นมา ทางนั้นตึบเนี่ย มา อือ อืมโอ้ย แทงมาเลย แทงมาเลยอยู่อ่ะ แทงมาเลย เอามาเลย แทงมาเลยแทงมา เคาะเคาะมาเคาะเคาะมา What the fuck เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เพิ่นเห็นเพิ่นก็มิด พี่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 แล้วพี่ โอ้ยบ่ทึกหาเด็กเขา เขานี่คือเก้า เขานี่เขานี่เขานี่ เพิ่นเห็นเพิ่นก็มิด ตัวเห็นละห้องแท้ห้องว่านี่นี่อยู่อยู่พี่อยู่พี่ นี่นี่แล้วแล้วไหมโอ้ยหาลายเอ้ย
โดดมากเลย เจ้าตัวเองโดดมาก
ขี้เหงื่อดู นู่นเลียนขับดิน ทับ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 บนนี้ทับบนนี้ออกมา
เขาได้เมื่อกี้
เออเขาหันแหละเออเขาหันแหละ เขากองหันแหละเออหันแหละ
เขายังไม่มีหูหู
มันก็มันเขาหันนี่
โอ้โหตุนโอ้โอ้คนยิง
<laughs> กระตุ้นยังมันนอนเล่นเนาะ เออเขาหันแหละ อ๋อมันน่าจะมีหูเข้าไปบ่มันนี่นะ
โอ้ขึ้นไปฮอตเทิงหู
ไป เนี่ย เข้ากองก้อนหินแถวนี้ละงัดงัดก้อนหินตัวนี้ วับ เอาไหมเอาไหมไล่เอาไหม เห็นแล้วมันค่อยๆเอาแม่นหัวเอามา เคลียร์มันดูเคลียร์มันดู เคลียร์มันดู เลี้ยวไหมวะ เรียบร้อย ไอ้สัส
เออกระตุ้นเขาเลย
เรียบร้อยบอดี้ครับ
มาสแตงนี่
บอดี้ ลัดลัด ลัดขึ้นมาไหมลัดขึ้นมาไหม มันกลายมาพี่แล้วนะ
โอ้เขาหูนี่สัมภาเลย
เปียว เปียวเสียมมา เปียวเสียมมา เขาหูนี่น่าจะมีอีกตืมตัวนึง มันบ่เห็นนะทุกคน เขาหูนี่ปากคา มัน มันบ่เห็นเพราะว่ามันตึบทุกคน ข้างหน้ามันจะเป็นแบบนี้เนาะมันจะเป็นปัญญาแบบนี้ อ๋อ มาลุ้นเบิ่งกัน มากับมากระตุน
คน
มากับมากระตุนคนเดียวคนขี้เหงื่อ
โอ้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นปะ
สะดุดมาสะดุดมามามาเอาของมาของมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาของ
เดี๋ยวยิงยิงยิงเลยบ้งบ้งบ้ง เรียบร้อยอิสปาราเฮ
ปะเรียบตายเถอะน่ะ
เอาไปตายนะ
แล้วแล้วอะไร
แล้วแล้วมันกลัวกลัวกลัวลาโอ้ย
แล้วอะไร
ตีพวกเขาซ้ำ
เข้าแท้นี่ถึงหัวมันเต็มๆขนาดนี้น่ะ
ทึกอ่ะ อ๋อเรียบร้อยแล้วสินะ
เออมือ
อ่ะโอเคโอ้
มึงไม่มา
ย เรียบร้อยเย้ เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยตุลุ่ม ตุลุ่มอีก คนอยู่นี่มีหูมีหูบนนี้ มีหูบนนี้เนี่ยบนก้อนหินเนี่ยนะ ป้าเนาะ ทางหญ้าพวกนี้ออกก่อน มันคักนะ มันบ่เห็นนะมันบ่เห็นหญ้าพวกนี้นะ ตะเวนก็ซ่องซ่องเท่าว่าเนาะ ระวังไป เลียนไว้ มันเลียนไป บ่มีบ่นี่ บ่มีไร เปขนาดละละกลาย ปื้อพุ่นนกกดบักเนี่ยบ่เห็นในพอเอานั่น สามตัว ตุกตุกไปพุ่นสามตัว มา ของแท้อะนัวอเมริกาที่ตัวนี้ แค่มัน บนนี้น่าจะโอเคอยู่บนนี้ ข้ามามันออกมาได้ ปอทุกคนนัวอเมริกาตัวนี้ นูกานูกาอีกอีก บ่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 เฮ็ดแม่นนะนั่น จกขุดขุดทางนี้นะขุดทางนี้ไหม เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่ง นี่เนาะนี่ นูกานูกาอีกอีก เปิดแล้วติ โอเค เบิ่งดีๆบนนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์บนนี้นะ ล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์มีแต่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์อีใดบ่ได้บ่ฮู้ นะ ป๊อด บนนี้เอาแต่แทเนอร์ เอาแต่แทเนอร์บนนี้นะ ตลอด ตลอด
มันจับเล่นเป้าเนี่ยรู้มุดเลย เล่นเป้าเนี่ยมันจับเล่น
มาแล้ว มันมีอยู่นี่นะ ทางนั้นแม่ทางนั้นแม่
เออมันออกมา
ว่าเธอคนนี้มองมาเอาสัน <laughs> สันไม่อยากจะเสื้อสายตานะ
ออกมา
เน่เน่เน่ออกมาทางนี้แล้วตี้กลายไปพุ่นแล้วมาเลยมันบ่ได้แล้วนี่ ลูดไปพุ่นแล้วตัวหนึ่ง ไปพุ่นแล้วเรียบร้อย มากินเนื้อเด้ ลองเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหลออกเลย ป๊อโถเลี้ยวพุ่นคลุคลุแล้ว <laughs> เมื่อยแล้วอะไร เมื่อยแล้วอะ เดี๋ยวนะ
นี่มาแวงมาเจ้าว่า เฮียเสมอมันทั้งเจอ คืองัดงัด พ่อแม่ที่นี่ที่เบิ้ลเลิกนี่
แมงก็บลงเนาะ ป้าขันงัดนี่เติมบ้านหนึ่งขัก ดึงไม่ได้ ดึง เรื่องแมนบอลมัน โลลิ้นหรือลาบโอ้ยมาสมหน้า ว่าไง
แฮมสติ
ทึกมือเนาะ
แฮมนะแฮมที่บ้าน
โมแมนนะบอลมันอยู่ดีดัก อันนี้ก็ ป้า โอ้ว้าว งูได้บนนี้นะ งูได้งูเราได้ ระวังงูเราได้ ทุกคน ฉันกลัวมากนะงูเราเนี่ย
งูเข้าไม่ใช่ งูเราเนาะ
มัน นี่มันภาษาอะไรวะงูเรา
ถ้างูเข้ายังพอทนนะถ้างูเราเนี่ยเอาไม่อยู่นะ
งูเราเนี่ยพอเลย อ๋อถูกนี่นี่นี่ห่างอยู่นี่แล้ว ห่างอยู่นี่แล้วรังอยู่นี่แล้ว ทุกคน ระวังตัวให้ดีนะ เดี๋ยวมันจะกระพือปีกออกนะ ฉันกลัว